สบายดีสบายดี มื้อนี้สิหายางเลาะบ้านเวงกับเคอๆกันบ้านคอยนี่ห่างกันประมาณอานาสิบกิโลเมตร บ้านเวงเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขต บ้านเวงนี่ก็เป็นบ้านผู้ไทยคือเดียวกับบ้านคอยนี่แหละ เป็นชนเผ่าผู้ไทยแต่ว่าบ้านเวงนี่เป็นบ้านเยอะได้ หลังคาเฮิรนของอานาบ้านนี้ก็ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าหลังคาเฮิรนพอได้ บ้านเวงน้อยเด้บ้านเวงเยอะเด้นี่นะ สาม สามร้อยป่ายพอแหละหลังคาเฮิรนเป็นบ้านเยอะเลยได้อยู่อยู่ในขงเขตนี้นะ เยอะบ้านเวงนี่ เดี๋ยวสิพาย่างรอเบิ่งการดำรงชีวิตของอาณาประชาชนบ้านเวง เมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตเป็นเรื่องกาติดตามเป็นนำกันเด้อเดี๋ยวสิพาย่างรอเบิ่งระยะนี้เนี่ยเป็นระยะเก็บเกี่ยวเข้าหน้าปี ประชาชนอาณาบ้านนี้กะส่วนหลายกะไปให้ไปหน้าไปเลี้ยงโง่เลี้ยงควายพ่อเพ้อพ่อมั่นพอแหละไปเซอร์เวเซอร์งานผู้เจ้าผู้หนะ อันน่ะบางผู้คนก็อยู่เฮิรนอยู่ซ่านเนาะ ผู้ที่อยู่เฮิรนอยู่ซ่านก็มีเด็กน้อยแล้วก็ผู้เฒ่าวัยที่อันน่ะออกให้งานบ่ค่อยได้หันนะก็พากันอยู่เฮิรนอยู่ซ่าน เอ้าเดี๋ยวสิ พายางเลาะเบิ่ง ไปเก็บมาเด้อเซอร์มากระบอกนะ
พูนมาแต่ดุงพูนแหละแต่หน้าพูนแหละพูนมาดิน
อยู่หน้าบ่มากระบอกกกอยู่หน้าน้อยเยอะเนาะ
อืม เออเนี่ย
อืม ผ้ามากระบอกนี่ต้องใส่สองนิ้วนะเฮ็ดคือเป่าแค้นนี่นะ
เออ
ถ้าเขาจับอันนี้นี่มันสิมักพาดพาดแล้วถือมือมีเป็นตาต้องได้เฮ็ดอันนะคือเป่าแค้นนะ
เออ เออ แม่นแหละ
อันนะเฮ็ดแนวนี้ นี่ปัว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 นี่ถ้าว่ามันพลาดมากก็
ถึงมือ <laughs> ถ้ามันทาง
ขายบ่เฮ็ดเอาเลยว่ะเดี๋ยวนี้นะ
ขาย
ขาย
เออมีผู้ซื้อ
เออเพ้อซื้อนะ
หับซื้อ
คน
ในบ้านนี่ละ
คนอยู่บ้านนี้กิโลเท่าเลย
เออ กิโลหนึ่งห้าพันกีบ
โอ้ห้าพันพุ่นเนาะผ้าพาดนี่ก็เขาเจ้าเอาบ่
<laughs> บ่เขาเอาแบบนี้
เออเอาแบบเอาแบบนี้เนาะโอ
เอาแบบนี้นี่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 เออ
้ พุ่นนะได้บักหลายๆฮะนะ
เออ เออ
เออได้จากโลแล้วนี่นะ
ในนี้ยังพันได้ติด
เออ
ได้จะดอกจักสองสามโล
เนาะ
เออก็อิงตามมันย่อเบิ่งนั่นแหละ
มือหนึงได้หลายซ้ำนี้บ่ได้บ่
<laughs> บ่บ่ถือ มือมันขี้ขานก็นอนอยู่
เออ มันมีมือขี้ขานด้วยเนาะ
อ่า นั่นแหละ
มือดูมือขี้ขานด้วย
อืม อันนี้มันเป็นเวกงานอิสระชนโตนะไผบ่ได้ข่มเหง
เออ ถ้าว่าอันนะเออเขาเฮ็ดเองเข้าน้ำสปาแล้วหมดแล้วบ่เดี๋ยวนี้ยังบ่
เออเฮาเฮ็ดเองเออ เออก็ยังบ่ทันได้แล้วครับแต่ว่าแล้วแต่เกี่ยวก็มี
เออ
เออแต่ว่ายังบ่ทันได้ เอาเขาแล้วเขา
เออ
เออ
เขางั้นเด้หลายบ่
ลาอยู่ของมันก็ได้อืม
แต่ละปีได้เข้าอันน่ะ
บ่หลายได้ในโคโคเฮือนชันนี่นั่น
ลง
ประมาณสาม สามสิบเป่านี่ละ
โอ
เออ้ <coughs> แบบนี้ล่ะบ่เอาเนี่ยนี่
โอ้เขากินเลยอะนะเนาะ
เลิกกินเลยแหละ
มันเป็นสีมันๆได้เนาะ
เออ โคกินก็แซ่บ เขาเอาไปเฮ็ดขนมเฮ็ดหยังต่างๆนี่ละ
เขาอันนั้นนะ ส่วนหลายเขาอันนี้หน่วยเหี่ยวก็มีเนาะ
อืมเนื้อแห้วเนื้อรีบ
เอ อ นี่ เอาพริกไปได้
เออ
หน่วยอันเนาะผ้าเคิงเนี่ยมันมีได้
อืม
บริเวณนี้นี่โอ้เหลาหลายได้เล่นกันเลยนี่นะ โอ้มีแต่เหลากับเหลาเหลาเข้านะเหลาเสือเข้านี่ อ๋อตัว สี่ห้าห้าหลังติดติดกันเลย ฮะ พากันไปสิเลย เลิกเฮ็ดละ เออ โอ้ แมนมาเก่ง เออ
แม่มาแก้กันแม่ไม่ได้ค้านะ
ลองดูไทยอยู่เนาะเอาถึงอยู่ถึงอยู่ <laughs> ค้างซ้ำ โอ้ยเออทั้ง <laughs> นี่
จะจุกจะพอได้ด้วย
สุกแล้วยามนี้ละมัน
นี่กับพวกเราเกี่ยว
โอ้หน่อยน้อยก็ยังมีอยู่เนาะ ขนาดหน่อยน้อยหากเป็นนี่ก็ โอ้ส่วนหลายก็ผ้ามะกะบกเนาะ <laughs> เออ เอาเอาอยู่หน้าเฮาบ่
โอ้ยพนัง
เออ <laughs>
เอาวันหนังก็น่าเอาวันหนังเพิ่น
เพิ่นนั่นจะได้พาผ้ามากระบอกบ่ <laughs> เอาผ้าเอา ผู้เลิศซื้อนะคนอยู่บ้านนี่บ่
เออให้คือแห้งบ่
เออ
กลับมาพี่
ไม่เวิร์นของแม่ค้าของ
แม่ขายอยู่บ้านนี่เนาะ
จะเกิดพยาน
เอ
ขอบอกพี่เตอร์
อ เด้
เลยนี่
โอ้ได้หลายละ
หลายหลายหลายค่ะ
ถ้าได้ควักอันนี้นะ
ย่าง
หากผ้าตนนั้นกินข้าวง่ายแล้วนี่บ่ เออ เอา เติบเติบเติบ
ลบลบลบ
<laughs> เฮ็ดเพลอคนฮู้
อืมหูสุกไป
เออ
อะไร
โอ้ต่อเนาะอ๋อตัวนี้แล้วมันยากที่สุดของการเฮ็ดฮู้เฮ็ดไฟนะเนาะ
อืม นี่นะ
เอาต่ออันน่ะเส้นต่อเส้นเหรอวะ
อืมเส้นต่อเส้นนี่ล่ะ
อือฮึ อันน่ะ
อืม
อันน่ะก้อนที่เฮาจะต่อเส้นต่อเส้นนี่มันต้องอันได้เลอะเส้นนั่นเส้นกกเส้นอันนั้นป่ายอีเนาะ
อืม
เล่นๆกันไป
เส้นปลาย
อื
นี่ล่ะ
ม ใส่เวลาจากมือนี่นะจึงสิเลว
เมื่อเดียวนี่แหละ
ฮะ ไวปานนั้นบ่ซะ
ก็ไม่ไหวเลย
เออ
เขาจะเฮ็ดหูอันเสื้อดำเสื้อดำมอหั่นเด้
เสื้อดำหม้อแล้วได้ใส่ไฟอันนั้นเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็ได้บ่
ได้แต่ว่า
มันก็ยอมเฮาอยู่บ่ซะ
ไฟอันนั้น ไฟเฮาเข็นนั่นเด้
เออ อ่ะไปก้อนไปก้อนครับเจอครับเจอ นี่ผ้ามากระบอกกะเยอะแล้วแล้ว
ได้อยู่แล้วล่ะ
<laughs> ครับเจอครับเจอไปก้อน พากันเฮ็ดเพลอเอาข้าวปู้วะ
เออ
เออ
เลิก
เลิกข้าวปู้
เออ
อื
ได้หลายนี่แต่พลาด
ม <laughs>
เลือกเขาหลาย
ปั้นเอาเขามันปน
โตตึ้งแม่นเลยปั้นเอามันโปนมันเข้าหลายพันหลายแนว
เขาเข้ามาจากที่เรือที่เรือกันอยู่ในหันเนาะก็ห้าวเขาพูดแล้วมันเป็นนั่นแหละ
โยจากทุลล้านเขาฮุบมา
เออแต่ที่เรือด้าน
ผู้กระพาดนะเขาพูดนะเราเลิกแล้วก็พาดมานี่ละ
เอ อ เป็ดกระลายเนาะเซลเซล
เออหลาย
แล้วแล้วว่าเขาน่ะหรือว่ายังเข้างั้นบ่
เออแล้ว
เขา เขาเข้างานอันนี้แล้ว
อันนี้เป็นข้าวงั้นบ่
อืมเข้างาน
เข้ากลาง
เออ
เข้ากลางเข้านั้นแล้วแล้วเราละ
ข้าวงั้นมีงั้นแห้งนะนะเนาะ
เออเข้ากลางนี่นะปานกลาง
อืม
อื
เข้างานมันพัดละเกลได้ภูเขาเซอร์ได้
ม ฟาดฟาดเอาบ่หรือว่าสิเย็บเอา
อันนี้นะบอกฟาด
พลาดพลาดผู้นี้อันนี้นะเลอะนี้เลยไปเลยก็
โอ้
ฟาดเอา
เลอะเลอะแล้วละฟาดเลยเนาะ
มันเลอะ
เออ
ว่ามันเป็นว่ามันเป็นข้าวปูไม่มีเลย
หน้า แม่นหมดเลยบ่อยู่นี่นะ
บ่ได้หน้าเขาได้เลยนะ
ได้หน้าหึ่น
เออ
ไม่โรยได้อันนี้นะไม่โรยได้อันนี้นะมันนี่แข็งมันพุ้น พุ้นของคอยฟ้าผู้ขามพุ้น
เออ พูเนาะเออ
เออ
เอามาห้ามาลูตะบ้านเด็กหอนเลย
<laughs> ฟาดเฉพาะเขาปูแล้วกาเข้าอันนั้นละปั้นเอาอย่างเดียวแบบนี้เนาะอันนั้นไก่ผู้
เออ
เข้าเพื่อสอันนั้นนะ
เข้าคุณละเนาะเออเข้าค่อยได้ละเข้าปุ๊ค่อยได้ละ
นี่แล้วเลอะได้ได้ละเชื่อ
<laughs> เออ
ฟาดได้ละไปตาด
เลอะได้ละพลาดแล้วมันชุ่มชุ่มอยู่ไอ้เชื่อชอบมันจะมัน
มันแห้งไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยใคร
เออ
เราไปตาด
โอ้แก่กันจังหัวดอก
เออฟาดอันนั้นเอา เอาแต่ละปีจักเป่าเขาปูนะ
ทั้งหมดละห้าห้าเป๋า
ห้าเป่าทั้งข้าวโดข้าวกลางข้าวงั่นเนาะ
เออ
อื
ย่าไม่ได้
ม
เออไม่ได้ซื้อดอกมีแต่ข้าวกลางกับข้าวดอเท่านั้นแหละข้าวงานจะไม่ได้ซื้อ
ฉะนั้นแหละ
มันมันนำไม่ได้เย็บอันนั้นบ่ไม่ได้เกี่ยวข้าวย่างนำบ่
ยังอยู่สองปีปีแล้วกับปีนี้ยัง
มันฝนตกล่าปีนี้
เออคนละตะเก้าปีนี้ได้ยัง
<laughs> อืม
ปีนี้นั้นยังแล้วปีแล้วมาหาปีนี้ยังแล้ว อันนี้ก็ย่างน้ำละเกี่ยวนี่
เออปีเนี้ยปีหน้ายันได้ซื้อข้าวงั่นเต็มทีอยู่ซะ
จังเลย เข้างานผลงานโพด
<laughs> ไปก่อนวันนี้ครับเจอครับเจอ
เออ
โอ้ โต๊ะประเสศ อืม โอ้ ไปเอาไปเอาไปเอาอยู่สิเลอไหมเปอร์เซ็นต์
เอา เอาแต่แต่ป้า
เออ จักอันนี้นะจักเฟิง
สิบ
สิบบ่
เออ
เออ
ถ่ายรูปไปเถอะก็เบิ่ง
สิบกีมเนาะนะตัวนี้เนาะอืม กีมหนึ่งล่ะ ขายแนวเลอวะเฮาไปขายอยู่สวรรค์ผมบ่ขายอยู่ซิเลอ
ตายอยู่สวรรค์นู้นน่ะ
เออ
มัด อันละสามพัน
มัดหนึ่งสามพันกีบอืมไปขายอยู่สวรรค์นะเขต
เออ ที่สวรรค์กิโล
เอ อ อันน่ะเฮาเฮ็ดเป็นโกนเยอะแนวนี้เนาะ
เออปีโก้อันห้าสิบนะ
โอ้จักอ่านรวมหมดนี้นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบอัน
เออ
ห้าสิบอันก็แสนห้าเนาะ
เออเห็นห้ามันมาขายมาขาย
เออโกนหนึ่งน่ะแสนห้าเนาะไปส่งเขาโอ้ไปส่งเขาโกนหนึ่งแสนห้าสิบพัน
เออ อืม
ถืออันหนึ่งสามพันกีบ อืม
เอ๊ะอีแมว
เฮ้ยแมวเอามาใช่ไหมครับ ลูกมัน
อืมแมวอายุ
เออ ได้ได้จากอ่านนี่นะ หมดอันนี้นะ ได้หลายบ่
สามร้อยปลาย
โอ้ หมดอันนี้เนาะได้สามร้อยอัน
ฮะอูแหน่
เขานับแล้วได้เนาะ
เออ
เออ นี่ ซิเลอร์มาขายหอย
เล็กน้อยมันเล็กมือ
ซิเลอร์เบิ้งได้
มาเบิ่งเขาเป็นได้พูดไป้เลย
โอ หอยพี่เลอ
มาจู้
หอยโคม
อืม
อืมไปเฮ็ดเอาเลอเอานะ
งุ่มมาเลย
งมเอาหากระไปนี่บ่
โดย
ไปอันจักชั่วโมงฮอดบ่ชั่วโมงหนึง
ห่อนเลย
เออกิโลเท่าเลอซื้อนะ
กิโลสองพัน
กิโลสองพัน โอ้ได้จักโลซ้ำนี่
ใช่ไหม
มาเอามาเบิ่งได้ดูสิเลย เออ เข้าไปซื้อขายไปส่งอยู่สวรรค์คือกันบ่นี้นะ
เออ
เออหนนะหอยขม โอ้เก่ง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  จะคนไปนะสี่คน
ไปสาม
สามคน อืม วันนี้เราไปส่งยศวรรค์เอาพี่เลยได้ไปขายยศวรรค์นะ ประเสศกับหอยนี่วะ
ลายอันนั้นแหละไว้เทศ
เอ อเลนเลนสองแถวพร้อมวะ
เออ
เออใครได้รถเท่า <laughs> ฮะ
บ่แน่ รถเขานี่แหละจ้างไป
โอ้จ้างไปเนาะเออ เพิ่นโตประเสศ โอ้ผู้เลิกกับผ้ามากระบอกเซลเซลอยู่
วันพัก
โอ้หน่วยเยอะเนาะหน่วยเยอะอยู่
วัน วันพักผ่อน
เออวันพักวันสินเด้วันนี้เนาะวันสินเยอะ
วัน ข้าวกระบอกนั่นน่ะ
เอ อ ไทยบ้านเลินครับซื้อบ้านเฮานี่บ่
บ้านเฮานี่
เอ
เออสะท้องไม่เข้า
อ
หลายคนนะ ซื้อกระบอกมาได้
กิโลเท่าเลอล่ะเพิ่นซื้อ
กิโลห้าร้อยกิโลห้าพันหน่อย
กิโลครับ <laughs> ห้าร้อยนี่เซ็ตเนาะ
กิโลห้าพันหน่อย
เกือบพาถึงมือหลายเทิบอ่ะนะ
กิโลห้าพัน
เอ
เห็นได้
อ
เออได้
เข้าน้ำสปาแล้วแล้วบ่
แล้วท่านได้ปั้น
โอ้ถ้ารถปั้นรถอันนาโฮกปั้นไปมีฮอดบ่เนอะเลอ
ถ้า มันมีคู่เดียวญาติเดียวอยู่
โอ้ยขายผักบกเลยจะไปชื่อหกปั้น
<laughs>
ข้าหักบกขายอยู่ไปชื่อปั้น
ชื่อแล้วแม่
ชื่อก็ชื่อของไทยเนาะ
จุ๊บ จุ๊บอยู่เนาะจุ๊บอยู่เนาะ
เออชื่อบ่
ชื่อแม่ลานะ
ใช่ไหม
มาเดียว ใช่พวกกี้วงปั้นนะ
แม่ก็
โอ้หายาหาชาก็ลงปั้น
เนาะ
ที่มือห้ามือก็ไม่ได้ปั้น
แต่ละปีได้เข้าจากซอบแต่ละปีได้เข้าจากเป่า
ไม่ใช่อะไรล่ะนะ
เออ ได้ร้อยปลายร้อยสามสิบ
ปอได้หลายหน้าหน้ากว้างสมควรแล้วเป่าเลิงนี่บ่
เออ เออปะลงล่ะ
โอ้เป่าเลิงเป็นเป่าเยอะได้
เออ
มันน้ำหนักเข้านี่ก็
เออไม่ได้ลายไปเลย
สี่สี่สิบปลายกิโลพอแล้ว
อืม
เออ
ปะลงนะคอยได้ ทุกคนก็ได้แปดสิบ
เออ
คอยจะปีแล้วปีนี้ยันไม่ได้ฉันปีแล้วนี่ปีแล้วได้ร้อยสามสิบ
เออ
ท่านได้ปั้นท่านได้เกี่ยวกันผู้ยังนานท่านได้เกี่ยว
เขางั้นบ่ด้านนั้นนะ เออ
เขางานดำลาหำเอ่ย นั่นเลย เขาดำลา
มื้อนี้เป็นวันพักวันพ่อนวันศีลล่ะ
เออพักมันนี่นะ
อยู่เฮินอยู่ซ่าน
อยู่ชาตินั่งแต่ทุกนั้น
เอ อ
เขาแก่อยู่เฮินวันพระพักคอนมันนี่คอยไม่ได้ไป
<laughs> วันอุโป
อืม เห็นนั้นดอก
มือนึงได้จักกิโลนี่นะฮอดบ่ห้าโลเฮาผ้าปอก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 เจ้าละติ่งตามเฮาดูเลยเนาะ
เออตามดูเออได้แล้วดู
เอ อ
อ่อนมันก็ก็พุ่น
มากระบอกนะบ่อยู่หน้าอยู่หน้าผู้เจ้าบ่
ข้าเก็บน้ำกลางโคกเยอะพเลย
เออ
กระบอกมันเป็นปีนกุกเลยกุกนั้นหาเลอะเอากุก
นั่นกกเลิกกกนั้นเนี่ยเลยนะมากระบอกอยู่ดงอยู่ด่านแห้งหลาย
อืมกุกเลอะพ่อยแล้วเอากุกเลอะมีพ่อยมีเก็บเอาหาเลอะเอา
เออ
กกเริ่มเป็นไก่กุ้มล่ะ
เออ
แต่ผ้าเอากกมันกกไม่พ่อยละเก็บ กกเลยพ่อยก็มีเก็บที่ทานมันผ้าไปนี่เขาไม่เอาเนี่ยนี่นะ
เออ
เขาเอาแต่ไก่กุ้มนั้น
บ้านเวงนี่ก็ เป็นสองบ้านได้ บ้านทางนี้เนี่ยแม่นบ้านน้อยบ้านทางนี้แม่นบ้านน้อย เลยอาณาบ้านทางนี้เนี่ยแม่นบ้านเยอะบ้านเยอะนี่ บ้านทางนี้บ้านเยอะ รวมๆกันแล้วนี่ก็ บ้านเวงนี่รวมๆกันแล้วกับประมาณอาณาสามร้อยกว่าหลังคาเฮิรนสามร้อยป่ายเป็นบ้านเยอะสมควรสองบ้านนี่โฮมกันเอา สำหรับคลิปล้ออาณาเบื้องการดำรงชีวิตของ ประชาชนเขตบ้านเวงเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขตนี่ก็ขอฝากไว้สำนี้ก่อนขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ